ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าหลังจากที่ฉันคลอดลูกให้พี่หาพี่เลี้ยงมาดูแล ถ้าพี่ยังให้แม่พี่มาดูแลฉันแบบนี้ฉันจะหย่ากับพี่
ก่อน
เกิดอะไรขึ้นนะลูก แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรเนี่ย
ดาวดาว เปิดประตูให้ผมก่อนดาวฟังผมอธิบายก่อนสิ ดาวดาว ดาว นะ พี่ขุนพี่ซี มาพอดีเลย ดาว คุณให้นมลูกอยู่เหรอ ผมได้กินแล้วผมอยากจะอ้วกอ่ะ
เดี๋ยวฉันทำให้เอง พวกคุณไปรอข้างนอกก่อน
พี่ครับ ช่วงเนี้ยดาวเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ จะให้ผมมาหาพี่เลี้ยงให้ได้เลย เฮ้ย ผมเนี่ยจะบ้าตายอยู่แล้ว ถ้าแม่มาช่วยผมนะ ผมก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น ผมอ่ะก็อยากออกไปทำงานหาเงินให้เมียกับลูกบ้าง ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าดาวจะไม่พอใจอะไรนักหนา ตอนพี่สีคลอดลูกแม่ของเราก็เป็นคนดูแลไม่ใช่เหรอ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
อืม ก็คงดีนะ
เออ คุณคะคือ ฉันรู้สึกคัดเต้าอะค่ะ น้ำนมก็ไม่ค่อยไหลด้วย คุณช่วยไปเอาเครื่องปรับน้ำนมให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
ขุนแกเป็นผู้ชายอ่ะแกจะไปรู้เรื่องได้ยังไง ให้แม่ทำดีกว่านะ แกจะไปไหนก็ไปเถอะปะ
งั้นรบกวนแม่ด้วยนะครับ
จ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มามาเดี๋ยวแม่ทำให้นะ
แม่คะ หนูให้ขุนทำให้ก็ได้นะคะ
มีอะไรที่แม่ไม่เคยเห็นมาก่อนล่ะ เรื่องแบบนี้มันต้องให้ผู้หญิงทำ มามาแม่ทำให้นะลูก
โอ๊ยแม่คะ หนูเจ็บ
มันก็เจ็บแบบนี้ทุกคนละลูกปั๊มบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง ให้ความร่วมมือแป๊บนึงนะ ใกล้จะเสร็จแล้วลูก แป๊บเดียวนะลูกนะ
แม่ แม่มาทำไมครับ
แม่คะ
ขุนเดี๋ยวแกต้องไปทำงานพรุ่งนี้ แกจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะ เพราะว่าเด็กเพิ่งคลอดเนี่ย เขาจะตื่นวันละ 4-5 ครั้งต่อคืนเลยนะ แม่ว่าแกไปพักผ่อนเถอะ แล้วแกก็ไปนอนที่ห้องเล็กนะจะได้หลับสบาย
แม่คะ คือหนูเพิ่งผ่าตัดมาค่ะ แล้วดึกๆหนูดูแลลูกคนเดียวไม่ไหว
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่อยู่ทั้งคนถ้าหนูอยากให้ช่วยอะไรอ่ะหนูก็บอกแม่ได้เลยนะ
งั้นเดี๋ยวผมไปนอนห้องเล็กนะครับ
คุณคะ
แม่เขาอยู่นี่แล้วไงถ้าคุณมีอะไรเนี่ยก็บอกแม่ได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
ซี ถ้าหนูมีอะไรให้แม่ช่วยอ่ะหนูบอกแม่ได้เลยนะลูก
ขุน ลูกไม่สบายอะค่ะ ตัวร้อนทั้งคืนเลย แล้วเนี่ยไข้ก็ยังไม่ลดเลยนะคะ เราพาลูกไปหาหมอกันเถอะ
แม่ครับ แม่ แม่ครับ
อะไรอะไรก็เรียกแต่แม่ นี่ลูกคุณน่ะ หรือว่าลูกของแม่กันแน่
มีอะไรกันเหรอลูก
นี่ไง แม่ก็อยู่บ้านเนี่ย คุณจะไปหาหมออ่ะ ก็ให้แม่ไปด้วยแล้วกัน พอดีผมมีนัดกับเพื่อนอ่ะ
ซีให้คุณเขาไปพักผ่อนบ้างก็ได้นะลูก แต่จะไปโรงพยาบาลอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเป็นเพื่อนหนูนะ
ถ้าคุณออกจากบ้านหลังนี้แม้แต่ก้าวเดียว เราหย่ากัน
ซีคุณเขาเป็นผู้ชายเขาก็ต้องมีสังคมบ้างสิลูก เดี๋ยวถ้าหนูอยากได้อะไรอะนะเดี๋ยวแม่จะจัดการให้จ้ะ
แม่คะ คุณไม่ใช่แค่พ่อของลูกนะคะ แต่เขายังเป็นสามีของหนูด้วย แม่ก็แค่ช่วยเขาได้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง ไม่สามารถช่วยเขาไปตลอดชีวิตนะคะ
แม่เขาก็มีใจมาช่วยเราเนี่ย อีกอย่างงานพวกนี้ใครทำก็ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่สิ หน้าที่ของคุณน่ะ แม่ก็ช่วยทำหมดแล้วนี่ แล้วฉันล่ะ หน้าที่ของฉัน ความเจ็บปวดของฉัน ฉันไม่เคยบกพร่องเลย คุณลองถามตัวเองดูนะ ว่าทุกวันเนี้ย คุณเป็นพ่อที่ดีของลูกแล้วหรือยัง ฉันจะพาลูกไปหาหมอ
ซี
ที่รัก
ว่า ดาวอยากให้คนทั้งโลกอ่ะมาดูแลเขาหรือไง
ถ้าแม่ไม่มา พี่ก็จะออกไปทำงานหาเงินไม่ได้แล้วใช่ไหม พี่นี่แปลกเนาะ อะไรที่พี่เคยทำเป็น พอมีแม่พี่อยู่เท่านั้นแหละ พี่ก็ทำอะไรไม่เป็นเลยอะ
นัด ครอบครัวที่ดีอ่ะ คือสามีต้องรู้จักหน้าที่ตัวเอง ส่วนภรรยาก็ต้องรู้จักวางตัว ไม่ใช่หวังให้แม่มาคอยช่วย แล้วนัดอ่ะทำหน้าที่ของตัวเองหรือยัง
นัด ผู้หญิงเขาต้องการสามีและพ่อของลูกอยู่เคียงข้างเขานะ เพราะว่า หน้าที่ของสามีและพ่อของลูกอ่ะมันไม่มีใครมาแทนที่ได้เลยนะ การเลี้ยงลูกอ่ะ มันเป็นหน้าที่ของสามีและภรรยาทั้งสองคนมันไม่ใช่หน้าที่ของแม่และไม่ใช่หน้าที่ของภรรยาเพียงคนเดียวนะ
ผมเข้าใจละ ผมจะออกไปหาจ้างพี่เลี้ยงให้นะ
รับอะไรดีครับ นี่คุณ ร้านนี้ไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มจากข้างนอกเข้ามาดื่มในร้านนะครับ
อ๋อ น้ำหมดมันเหลือแค่นิดเดียวเองแล้วอะ
แต่มันเป็นกฎของทางร้านนะครับ ถ้าคุณจะดื่มน้ำเนี่ย คุณต้องสั่งน้ำในร้านนี้เท่านั้น
เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็มีแต่พวกร้านเหล้าร้านคาราโอเกะที่ไม่ให้เอา น้ำเหลือเงี้ยเข้า
ร้านคาราโอเกะหรือว่าร้านเหล้าไหนๆ ก็เอาเข้าได้ทั้งนั้นแหละครับ น้ำเหลือแค่ครึ่งขวดเอง
มึงเป็นแค่คนส่งของอ่ะมึงยุ่งอะไรด้วยวะ
พี่ครับ ผมหวังดีนะครับ พี่ทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย ร้านพี่อ่ะก็ไม่ได้ติดประกาศไว้สักหน่อย
ใช่ครับ ร้านอื่นอ่ะเขายังให้เอาน้ำเข้าไปกินได้เลย
ใช่ ของผมก็เหมือนกัน ยังดื่มไม่หมดเลย ต้องทิ้งไว้นอกร้านแล้ว เสียดายมากๆเลย
ได้คุณดื่มๆไปเถอะ
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรครับ
อ้าวเฮ้ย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  ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่จอดรถนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ที่จอดรถนะเว้ยมึงรีบขับรถออกไปเลย
พี่ไม่ต้องเร่งผมหรอกครับผมกำลังจะไปแล้ว
คนที่ชอบเสือกเรื่องคนอื่นอย่างมึงอะนะอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกนะ
ร้านของพี่ลงขายอยู่ในแอปผมก็ต้องมารับออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่ง พี่คิดว่าผมอยากมาเหรอ
เอ้ย
เจ้านายครับไรเดอร์แกลืมซุปนะครับ
คุณรีบโทรให้เขากลับมาเอาสิ
มันไม่ใช่เรื่องของผมเนี่ย ใครให้มันลืมเองอะ
เขาไปส่งที่ไหนอะน้องมีที่อยู่ไหม
เขาอยู่หมู่บ้านสิรินออนข้างหน้านี่เองครับ
ใครมึงไปบอกมัน
ออเดอร์คุณลูกค้าครับ
ออเดอร์ของฉัน ต้องมีน้ำซุปด้วยนะคะ
ออเดอร์คุณลูกค้ามีน้ำซุปด้วยเหรอครับ
มีสิ นี่อย่าบอกนะ ว่านายแอบกินไปแล้วอ่ะ
ผมจะกินของของลูกค้าได้ยังไงครับ
นี่ กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ เดี๋ยวฉันจะ complain นายอยู่นี้เลย
อย่า complain ผมเลยนะครับเดี๋ยวออเดอร์เนี้ยผมรับผิดชอบเอง
ไม่ต้อง
นี่ใช่ซุปของคุณใช่ไหมครับ
ซุปมาแล้วครับคุณอย่า complain ผมเลยนะครับ
ฉัน complain ไปแล้ว เพราะนายทำให้ฉันอารมณ์เสีย
ขอบคุณคุณมากๆนะครับ
เรื่องวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พอ complain เมื่อกี้เลย เดือนนี้เลยไม่ได้รับโบนัส
คุณครับ คุณรับส่งงานประจำของบริษัทไหมครับ
เมื่อก่อนผมเคยทำครับ
เอางี้ไหมครับ พอดีที่บริษัทผมอ่ะยังขาดคนรับส่งอาหารอยู่พอดีคุณสนใจไหม
จริงเหรอครับ ผมสนใจครับ คุณสั่งประจำร้านไหนเหรอครับ
เรื่องร้านอาหารอ่ะผมไม่มีร้านประจำหรอก คุณเป็นไรเดอร์ คุณน่าจะรู้ดีว่าร้านไหนอร่อยคุณเลือกได้เลย
ได้เลยครับคุณจะให้ผมเริ่มงานวันไหนเหรอครับ
พรุ่งนี้เลยพอดีพรุ่งนี้ผมมีทีมงานมาจากต่างจังหวัด งั้นเดี๋ยวเรา add ไลน์กันไว้หน่อยนะ
ห้ามไรเดอร์คนนี้เข้าร้าน
นี่คุณ ทำอะไรอ่ะ
พี่ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย
จริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้หรอกนะครับ ไอ้ป้ายเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครเอามาติด เออแล้วนี่คุณไม่เป็นไรเดอร์แล้วเหรอครับ
อ๋อยังทำอยู่ครับ แต่ตอนนี้ผมรับจ็อบเพิ่มเป็น messenger รับส่งอาหารให้บริษัทครับ ตั้งใจมาสั่งอาหารร้านพี่เลยนะ
ได้สิ ร้านฉันเนี่ยมีทุกอย่างเลยนะอยากได้อะไรก็บอก
พี่ครับ เรื่องเมื่อวานของเราสองคนขอให้ผ่านแล้วมันจบนะครับ
แน่นอนขอบใจนายมากนะ
พี่ครับ รีบหน่อยนะครับต้องไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนเที่ยง
ไม่มีปัญหา
ฮัลโหลนัทข้าวกล่องยังไม่ได้เลยครับ
ยังเลยครับผมก็มารอตั้งแต่เช้าแล้ว
แล้วคุณไปสั่งร้านไหนอ่ะ
พอพี่ขุนครับ
เจ้าของร้านนิสัยแย่ขนาดนั้นคุณยังไปสั่งร้านเขาอีก คุณรออยู่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปหา
พี่ครับ พี่ช่วยเร่งออเดอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ ข้าวกล่องนี้ ต้องเอาไปส่งให้ลูกค้าที่บริษัท
เร่งอะไรของมึงวะ มึงไม่เห็นว่าพ่อครัวไม่พอเนี่ย ถ้ามึงรีบนักนะมึงก็ไปสั่งร้านอื่นก่อนดิ
ถ้าสั่งร้านใหม่ ผมก็ส่งไม่ทันสิครับ
ยังไม่ได้เหรอ
ยังครับ
นี่ ทำไมคนนี้คุณยังเอาน้ำเข้ามาอีกอะ
ออเดอร์พวกนี้ผมเป็นคนสั่งเอง
คุณสั่งเองเหรอครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเสร็จตั้งนานแล้วครับ
แต่ออเดอร์นี้ผมเป็นคนสั่งกับพี่นะ พี่ทำแบบนี้กับผมเหรอ มัน
ไปเถอะ
นี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเอาข้าวกล่องไปด้วยสิครับ
งั้นขอโทษสิ
ขอโทษ เรื่องเมื่อกี้ผมไม่ดีเอง
จริงใจหน่อยสิ
ขอโทษครับ คราวหน้าเนี่ยถ้าคุณมาสั่งอาหารร้านผมเนี่ยผมจะให้คุณเป็นออเดอร์แรกเลย
ไปเถอะ
แต่ ข้าวกล่องนี้เราต้องเอาไปส่งให้ลูกค้าไม่ใช่เหรอครับ
ผมสั่งร้านอื่นไว้ละ คุณจำเอาไว้นะ ความจริงใจเนี่ย ถ้าจะให้ใครต้องดูด้วย ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่มีค่า
เฮ้ยแล้วข้าวกล่องพวกนี้ใครจะรับผิดชอบ
คุณก็เอาไปกินเองสิ
สี่ นั่นมันกล่องอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าแม่หนูส่งอาหารทะเลมาให้อะค่ะ นี่สดมากเลยนะคะคุณแม่
ที่รักนี่แม่คุณน่ะรักคุณจังเลยนะ ส่งอาหารทะเลมาให้กินตลอดเลยอ่ะ
ก็แน่นอนสิคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยรีบเอาแช่ฟรีซไว้ แล้วเย็นนี้หลังเลิกงานกลับมา ฉันจะทำเมนูอร่อยให้คุณกับแม่กินนะคะ
อืม
อาหารทะเลเหม็นคาวจะตายไปน่ากินตรงไหนเนี่ย
มาเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
เอ๊ะ หายไปไหนนะ อ๋อ ในนี้ก็ไม่มี
ที่รักคุณหาอะไรอยู่อ่ะ
เออคุณคะ คุณเห็นอาหารทะเลที่เราแช่เมื่อเช้าไหมคะ ฉันหาไม่เจอค่ะ
ก็อยู่ในช่องฟรีซไงมันจะหายไปไหนได้
พวกแกไม่ต้องหาแล้ว วันนี้น้องสาวแกมาที่บ้าน เอาอาหารเสริมมาให้ฉันเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็ไม่มีอะไรให้น้องแกฉันก็เลยเอาอาหารทะเลให้ไป
แม่คะ ทำไมแม่ไม่ถามหนูก่อนล่ะคะ ก่อนที่จะเอาให้น้องอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องถามแกด้วยล่ะ ก็แค่อาหารทะเลเหม็นๆนั่นเนี่ยให้น้องแกไปอะนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า
แม่ครับ เพราะว่าเซียชอบกินอาหารทะเลแม่ยายผมเขาตั้งใจส่งอาหารทะเลมาให้ลูกสาวเขากินแต่แม่กลับเอาไปให้คนอื่นแบบเนี้ย
คนอื่นที่ไหน นั่นน่ะน้องแก ก็มีแต่เมียแกนั่นแหละที่ชอบกินอาหารทะเล ส่วนแกกับฉันน่ะฉันชอบกินที่ไหนล่ะฮะ แล้วก็แบ่งๆให้น้องไปชิมบ้างมันจะเป็นอะไรไป เก็บไว้ที่เนี่ยกินไม่หมดก็ต้องทิ้งอยู่ดี ว่าแล้วเชียร์ เธอเนี่ยมันไม่ใช่แม่ศรีเรือนที่ดีจริงๆเลยเนาะ ลูกชายฉันก็ไม่เชื่อ แล้วเนี่ยมีไม้ถูพื้นแล้วทำไมไม่เอามาถู แล้วนี่ใช้อะไรถูฮะ มันสิ้นเปลืองเปล่า
แม่คะ ไม้ถูพื้นนั้นเก่าผ้ามันเก่าแล้วนะคะ ยิ่งถูพื้นก็ยิ่งหม่น ไม้ม็อบอันเนี้ยดันฝุ่นได้ดีกว่านะคะ หนูมาคิดดูแล้ว ใช้แบบนี้คุ้มกว่าเยอะเลยนะคะ ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลย ไม่ต้องเปลืองน้ำยาถูพื้นด้วย นี่ทางร้านเขาจัดโปรด้วยนะคะ หนูก็เลยซื้อตุนมาเป็นลังเลย แม่คะ แม่เห็นม็อบดันฝุ่นที่หนูซื้อมาเมื่อวันก่อนไหมคะ หนูจำได้ว่าหนูเก็บไว้ในนี้ แต่ตอนนี้หนูไม่เห็นแล้วค่ะ
ฉันไม่เห็น
แปลกจัง ครีมทาหน้าที่ซื้อมาใหม่ ก็หาไม่เจอ ค่ะ
ว่าไงลูก
แม่คะ ม็อบดันฝุ่นที่แม่ให้หนูมาเมื่อวานอะใช้ดีมากเลยค่ะ และครีมทาหน้าก็ใช้ดีดีค่ะแม่
ใจดีก็ดีแล้ว แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่โทรกลับลูก
แม่คะ หนูได้ยินหมดแล้วนะคะ ความจริงแล้ว แม่เอาม็อบดันฝุ่นและครีมทาหน้าของหนู ให้น้องลูกปลาหมดเลยใช่ไหมคะ
แม่ครับ
หนูไม่เข้าใจ ว่าทำไมแม่ต้องทำแบบนี้ ของพวกเนี้ยไม่ใช่ว่าน้องลูกปลาไม่มีเงินซื้อนะคะ
เรามันก็คนบ้านเดียวกัน ทำไมต้องแยกด้วยล่ะฮะ ลูกปลา เขาก็เป็นเหมือนน้องเธอคนหนึ่ง เรามันเป็นคนครอบครัวเดียวกัน ของของเธอมันก็เหมือนของของน้องนั่นแหละ
แม่ นี่แม่รู้ตัวบ้างไหมว่าแม่พูดอะไรออกมา
ช่างเถอะค่ะคุณ แม่คุณพูดถูก เรามันคนบ้านเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องแยกแยะ ว่าของใครเป็นของใคร
โอ้โห ถือของเยอะขนาดเนี้ย จะไปไหนกันเหรอ
พอดีวันนี้วันเกิดแม่ยายผมอะครับ เราสองคนก็เลยว่าจะไปฉลองวันเกิดให้แม่ยายหน่อยครับ
แค่ไปร่วมงานวันเกิดอะทำไมต้องซื้อของเยอะแยะขนาดนี้ด้วยฮะ ของเยอะแยะขนาดเนี้ยแม่เธอคงไม่ชอบหรอก เอาไปแค่อย่างสองอย่างก็พอแล้วที่เหลือก็เก็บไว้ที่บ้านนี่แหละ
แม่คะ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ มีของอยู่ชิ้นหนึ่งค่ะ แม่หนูต้องชอบมากแน่ๆเลย นี่ค่ะ
นี่มันกระเป๋าหลุยของฉันนี่
ใช่ค่ะ กระเป๋าของแม่ แต่หลังจากเนี้ย มันก็จะเป็นของแม่หนู แม่หนูอ่ะบ่นอยากได้กระเป๋าสวยๆมาตั้งนานแล้ว หนูเห็นว่าใบเนี้ย แม่ไม่ค่อยได้ใช้ หนูก็เลยคิดว่าเอาไปให้แม่หนูใช้ดีกว่า ถ้าเป็นกระเป๋าใบนี้ไปให้แม่หนู แม่หนูคงดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ
แต่นี่มันของฉัน เธอจะไปให้ของขวัญวันเกิดแม่ฉันได้ไงเธอจะบ้าไปแล้วเหรอ
คุณแม่คะ คุณแม่เป็นคนพูดเองนี่คะ ว่าเราเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ของในบ้านก็ต้องแบ่งกันใช้ แม่สามี หรือแม่แท้ๆก็เหมือนกัน ของของแม่สามีก็เหมือนของของแม่หนูนะคะ
ฉันไม่สน เอาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เอามานี่
ได้สิคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่ก็เอาของทั้งหมดของหนู ที่แม่ยกให้คนอื่น คืนมาให้หมดก่อนค่ะ แล้วหนูเนี่ย ก็จะคืนกระเป๋าใบนี้ให้ ไปเถอะค่ะ
นี่แก